อะไรชื่อนามสกุลอะไรขอชื่อนามสกุลด้วย ไม่ต้องดูข้อมูลเอาชื่อคุณมาคุณเอาชื่อคุณมา
ชื่อมึง
คุยกันเอาคุณชื่อคุณมาชื่อนามสกุลนี่บอกชื่อนามสกุลมาและบอกชื่อนามสกุลทำไมคุณบอกชื่อนามสกุลคุณไม่ได้ ไม่สักครู่เอาชื่อนามสกุลมา จะโทรหาคอลเซ็นเตอร์จะได้บอกว่าพนักงานคนนี้โทรมาเพื่อบอกว่าเราใช้ซิมนี้แล้วซิมนี้จะต้องจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้เราได้รู้ว่าพนักงานชื่ออะไรนามสกุลอะไร ไม่สักครู่สักครู่ทำไมขอชื่อนามสกุลทำไมต้องสักครู่จำชื่อตัวเองไม่ได้บ้าหรือเปล่า อะไรชื่อนามสกุลอะไรขอชื่อนามสกุลด้วย
อะไรชื่อมึงเลยสักครู่
เพราะว่าจะติดต่อ call center เดี๋ยวจะได้บอกชื่อว่าพนักงานชื่อนี้นามสกุลนี้
เบอร์อะไร
ไม่ต้องดูข้อมูลเอาชื่อคุณมาคุณเอาชื่อคุณมา
ชื่อมึง
คุยกันเอาคุณชื่อคุณมาชื่อนามสกุลนี่บอกชื่อนามสกุลมา
ชื่อมึงก็ต้องดูข้อมูล
เอาจด เบอร์นี้แหละติดต่อมาเมื่อกี้อะ ไม่สักครู่เอาชื่อนามสกุลมา จะโทรหาคอลเซ็นเตอร์จะได้บอกว่าพนักงานคนนี้โทรมาเพื่อบอกว่าเราใช้ซิมนี้แล้วซิมนี้จะต้องจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้เราได้รู้ว่าพนักงานชื่ออะไรนามสกุลอะไร ไม่สักครู่สักครู่ทำไมขอชื่อนามสกุลทำไมต้องสักครู่จำชื่อตัวเองไม่ได้บ้าหรือเปล่า ก็แค่บอกชื่อนามสกุลบอกชื่อนามสกุลมา
มันก็
ติดต่อมาเลยขอนามสกุลชื่อนามสกุลบอกมาฉันจะได้ไปแจ้งความว่าเบอร์นี้โทรมาคุณชื่อนั้นชื่อนี้ให้ไปแจ้งความ ให้ถูกต้องได้จ่ายเงินให้ถูกต้อง และบอกชื่อนามสกุลทำไมคุณบอกชื่อนามสกุลคุณไม่ได้ พอเราพูดดีๆคุณมาทำโวยวายถ้าคุณไม่เคยใช้คุณจะมาจ่ายเงินได้ยังไงคะอ้าวแล้วจะไปรู้ได้ไงไปถามเผื่อใครเอาบัตรประชาชนไป ทำอะไรใครจะไปรู้เดี๋ยวนี้พวกไอ้โจรเยอะจะตาย ก็เดี๋ยวติดต่อเองติดต่อไปเองก็ไม่เคยใช้จะติดต่อไปทำไมติดต่อไปทำไมให้เปลืองเงิน ก็ไม่เคยใช้เบอร์นั้นไม่เคยใช้ก็ทีหลังก็พูดจาให้ดีๆไม่ใช่เป็นพนักงานแล้วพูดจาแบบนี้ ขอประทานโทษก็จบแล้วก็ไม่ต้องโทรมาแล้วนะถ้ายังโทรมาอีกก็ตายแน่เลยทีนี้ ตามถึงบ้านเลยจะบอกให้พูดจาพูดให้ดีๆ จะเป็นคอลเซ็นเตอร์ต้องพูดจาดีๆไม่ใช่พูดจาแบบนี้
เอากันนะตอนนั้น